สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมได้รับเกียรติจาก ท่านผู้ที่มีจิตใจบุญใจกุศลนะครับ ได้ เชิญให้พวกผมมาได้ร่วมรายการแสดง ลำตัด ซึ่งเป็นเพลงพื้นเมือง เพลงพื้นเมืองอาจจะมีเพลงลำตัดเพลงอีแซวเพลงฉ่อย แล้วก็พื้นเมืองทุกประเภทนะครับ ที่ พวกผมจะได้นำมาเสนอแด่ท่านในรายการธรรมะ ท่านอาจจะ เคยดูรายการแสดงลำตัดนะฮะซึ่งจะไม่มีธรรมะนะฮะถึงจะมีบ้างกันนิดหน่อยแต่ว่าจะหนักไปทาง โลกีวิสัยนะฮะแต่ว่า รายการ ลำตัดในวันนี้เป็นรายการลำตัดธรรมะ เนื้อเรื่องที่จะมาเสนอแก่ท่านก็เป็นเรื่องของ ธรรมะในข้อที่เป็นมงคล38ประการ ซึ่งมงคล38ประการนี้ถ้าผู้ใดได้ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็จะเกิดผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง แก่ตนเองนะครับ ฉะนั้น ในการมาแสดงวันนี้ผมจึงได้รวบรวมศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับของประชาชน ท่านแรกผมจะขอเชิญคุณไวพจน์เพชรสุพรรณมาพบกับท่านครับ
แฟนแฟนเพลงไปทางไหน คันหมด กลับมาฟังไวพจน์นึกว่าเมตตาและสงสาร
โอ้โหเสียงยังแจ๋ว
สวัสดีครับผมไวพจน์เพชรสุพรรณครับ
นี่คือไวพจน์เพชรสุพรรณฮะ
ไวพจน์
แฟนแฟนเพลงขอเชิญบรรเลงฟังดู นี่ไวพจน์อ้วนยังกะหมู
เอาอย่างดีสิ
เอาอย่างดีหมูพันดี
อย่างดี หมูพันดีครับ
ครับนี่คือไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับเคยได้เห็นได้ฟังในการร้องการแหล่นะฮะมาอย่างชินหูและวันนี้มาในแบบฉบับของการแสดงเพลงพื้นเมืองคือลำตัด
ครับ ครับ
ครับคิดว่า ผมจะให้คุณไวพจน์พบกับคู่ต่อสู้ของคุณไวพจน์นะฮะ
น่ากลัวมากไหม
ก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวทีเดียวครับ
เป็นคู่แข่ง
ครับ
ได้เลยครับวันนี้ได้เลย
พร้อมแล้วนะฮะ
พร้อมครับ
ครับเมื่อพร้อมแล้วผมขอเชิญคู่แข่งคุณไวพจน์นะฮะขอเชิญแม่ประยูร ยมเยี่ยมครับ
มาละโวยมาละวา มาละโวยมาละวา ท่านนี่หรื อชื่อประยูรขอคุณนะจงได้เมตตา
เอามาแล้วเอ้ยพานเนี่ยเหรอคู่แข่งผม
นี่แหละครับแม่ประยูรปีนี้สมบูรณ์จริงนา
โอ้
ค่ะสวัสดีค่ะ
อย่างหนา
อย่างนะ
ดิฉันประยูรค่ะอย่างหนานะคะ
ได้เลยได้เลย
ตอนนี้ผมอย่างบางครับ
ค่ะ
ยังมีอีกนะ
ครับ
มีอีกไหม
มีนะฮะเป็น
เอาเลยเชิญเลยครับเชิญ
นักแสดงดีเด่นของสุพรรณบุรีนะครับซึ่งเป็นคนจังหวัดเดียวคุณไวพจน์เพชรสุพรรณนะฮะ
คู่กัดหรือเปล่าเป็นคู่กัด
ก็ในทำนองนั้นแหละครับ
<laughs>
ก็คุณขวัญจิตศรีประจันครับ
โอ้โห
พ่อมาเถิดนะ กระไรพ่อมา พ่อมาเถิดนะกระไรพ่อมาอย่าน่วงนักชักช้ากันอยู่ทำไม ค่ะสวัสดีค่ะ
มันแน่มันแน่
ขวัญจิตศรีประจันค่ะ
ผมเพิ่งเห็นหมูมันนี่แหละครับ ตอนเมื่อก่อนไม่เคยเห็นแต่มันหมูครับ
ตอนนี้ลอยได้
ตอนนี้หมูมันครับ
เปิดโอกาสบ้างเถอะ
หมดหรือยังหมดหรือยัง
ยังไม่หมดฮะ
หมดหรือยัง
ครับนอกจาก คุณไวพจน์ คุณชินกรคุณประโยชน์คุณขวัญจิตนะฮะ
นะ
ต่อไปก็ คุณชัยชนะบุญณโชติครับขอเชิญครับ
สุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยสมกาย
ได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ใส
ผมชัยชนะ
อยู่นี่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับมาแดงแจ๋นี่ไม่เห็นหรือไงเนี่ยมาโถ
ผมนึกว่าเขาเอาหุ่นมา
คนตัวจริงๆครับ
ลมเย็นพัดมารวยรื่น เมื่อยามค่ำคืนสดชื่นใจจัง ลมเย็นพัดมารวยรื่นเมื่อยามค่ำคืนสดชื่นใจจัง ลำตัดจัดออกทีวีชมได้ฟรีๆเชิญสิเชิญฟัง ลำตัดจัดออกทีวีลำตัด ชื่นใจจัง ลำตัดจัดออก แม่รู้สึกว่าลำจังเลยนะ
ไม่ได้เชียว
ลำตัดเลย
ลำต้อน ผู้แข่งลำตัด
อาชินกรเริ่มเลย
คุณเป็นคนขึ้นก่อน
ผมขึ้นก่อนนะฮะ
จ้า
อุดมฤกษ์เบิกม่านเริ่มรายการธรรมะ
ให้ศิลปินนำศิลปะมาช่วยพระท่านสักครั้ง
จับเอาเพลงพื้นเมืองมาสร้างเรื่องร้องรำ
มโนน้อมพร้อมนำยกพระธรรมขึ้นมาตั้ง
ขอจารึก ขอจารึกบันทึกไว้ ด้วยดวงใจบริสุทธิ์
ฝากไว้เตือนเพื่อนมนุษย์อันเป็นจุดมุ่งหวัง
ใช่แล้ว
ประดิษฐ์กลอนทำไมอ่ะ
ฮะ
จะมาร้องเหรอ
ยังไม่ถึงผมอีกเหรอ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลย
ประดิษฐ์กลอนสอนใจโดยอาศัยพุทธศาสตร์
แทนพระเทศบนธรรมาสน์ให้โยมญาติท่านฟังมั่ง
เป็นห่วงกลุ่ม
โอ้น่าสงสาร
กูไม่ได้ร้องเลยโดดเคยขวางเลย
ได้แล้วได้แล้ว
เป็นห่วงกลุ่มหนุ่มสาวไม่ค่อยจะเข้าวัดวา
มีแต่รุ่นคุณย่าที่ศรัทธาอย่างจริงจัง
จำเลียงถอยลอยกลอง เอย ใส่ทำนองลองขยับ
เป็นต้นแบบสักฉบับถ้าไม่ดับก็ต้องดัง
เป็นทอง